สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาลองที่ลับมีดดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ลับมีดตัวนี้มันจะมี สองแบบนะคะ ตัวนี้สี่ช่อง ช่องซ้ายสุดนี่เอาไว้รับกรรไกรได้ด้วย อันนี้เป็นแบบลับมีดอย่างเดียวนะคะ มีสามช่อง สามช่องนี้มันก็จะเป็นหินหยาบหินละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ นี่มันจะมีวิธีใช้ข้อควรระวังอะไรอยู่ข้างกล่องแล้ว เราสามารถอ่านได้เลยนะคะ แล้วเขาบอกเลยว่าเขาลับ มีดได้หลายแบบนะคะ วิธีใช้วิธีลับนะคะ เป็นคนถนัดมือขวานะคะ เอามือข้างที่ถนัดจับมีดค่ะ ข้างที่ไม่ถนัดก็คือจับตัวนี้ไว้ค่ะ วิธีการลับกรรไกรก็คือช่องนี้ค่ะ ลับกรรไกร เอากรรไกรนะคะ เปิด แล้วก็ลับอย่างนี้เลยค่ะ ลับทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ไปทดสอบดูค่ะ ถ้ายังไม่คมก็ลับเพิ่มนะคะ ทีนี้ก็มาลองลับมีดดูนะคะ อันนี้มีดปอกผลไม้นะคะ เขาบอกว่าให้เอามือที่ถนัดอะค่ะ จับมีด มือที่ไม่ถนัดก็คือจับอันนี้ไว้ ตัวนี้ด้านล่างมันจะมี ที่ยึดแบบ ไม่ให้ลื่นนะคะ จับ เอามีดอะค่ะ รูด ช่องหนึ่งสักสองสามครั้งนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบ หินนะคะ มีความละเอียดที่ไม่เหมือนกัน ลองดูสักสองสามเที่ยวนะคะ เดี๋ยวลองเอาไปปอก ผักดูค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคมแล้วก็โอเคนะคะ ถ้าอยากให้คมเพิ่มก็รับเพิ่มได้ค่ะ